นิสสันนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นรถที่มีการปรับเป็นเรียกว่ารถขายผักอาหารสดอื่นๆเนี่ยแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็คือทางนายวุฒิพงศ์มีอยู่3เสนนะฮะก็เป็นผู้ขับขี่ก็ยืนรอให้การเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ก็ขับชนแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนซึ่งจากการสอบถามฮะนายหวัดพินิจลำอายุ57ปีซึ่งเป็นปู่ของเด็กน้อยที่เสียชีวิตรายนี้นะฮะก็บอกว่า คือปกติแล้วเนี่ยบิดามารดาของเด็กเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเสร็จปุ๊บก็เลิกลากันก็เลยนำเด็กเนี่ยมาให้ทางปู่ทางย่าเลี้ยงจนกระทั่งเด็กเนี่ยฮะ ปกติแล้วตอนเช้ามาจะตามคุณปู่ คุณปู่เนี่ยปกติมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเสร็จปุ๊บตอนเช้าจะไปนั่งกาแฟร้านข้างๆ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอตามคุณปู่มาทุกวันครับเริ่มชิน พอดีเลยเมื่อเช้าคุณปู่ท้องเสียเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเด็กตื่นมาเนี่ย ไม่เห็นคุณปู่คิดว่าคุณปู่ไปร้านกาแฟข้างๆเลยเดินออกมาจากบ้านฮะหวังที่จะตามคุณปู่ไปจนกระทั่งรถที่ขายอาหารเนี่ยฮะขายผักสดเนี่ยคือเหมือนกับว่าข้างหลังมันก็เป็นกระบะที่มันมีสินค้าเยอะมีพวกผักอะไรบังอยู่เยอะถอยเนี่ยมันถอยยากถอยไม่ค่อยเห็นจนกระทั่งเนี่ยฮะมารู้ตัวอีกทีคือทับเด็กคนน้อยคนนี้ไปแล้วเสียชีวิต
ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนสภ.สนามชัยเขตนะครับบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบถามแล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุนะครับเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาอะไรกับคนขับนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเรื่องที่หดหู่เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มีลูกมีหลานก็ดูให้ดีๆนะครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าเด็กอยู่ในช่วงของวัยซุกซนหลายคนอาจจะไม่ได้ดูอย่างดี
ครับ
ก็ก่อให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้นได้นะครับ
คือลักษณะแบบนี้ผมว่าควรจะต้องมีการล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยคือเด็กออกมาข้างนอกเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงต่อเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยง่ายมาก
ครับ ครับ
ครับ
ขนาดอยู่ในบ้านทุกวันนี้ยังถอยทับได้เลยนะ <laughs> นับภาษาอะไรอยู่ตามท้องถนนนะครับที่มีรถมีลาวิ่งอยู่ทุกวันทุกคืนจะไม่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นนะครับ
ครับไปต่อกันที่เรื่องของเด็กนักเรียนเหมือนกันฮะอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เขตกรุงเทพของเราซึ่งมีเด็กนักเรียนเนี่ยกว่าครึ่งร้อยนะฮะถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าท้องเสียฮะเนื่องจากว่าอาหารกลางวันเนี่ยเป็นพิษโดยที่โรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนประชานิเวศนะฮะอยู่บนถนนเทศบาลลังลักเหนือ
ครับ
โดยทางเด็กนักเรียนเนี่ยมากกว่า50คนถูกนำส่งนะฮะห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลกลางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะก็พบว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดเนี่ยอยู่ชั้นประมาณปีป.1 ถึงป.6 อายุประมาณ 5-12 ขวบเนี่ยแหละฮะจำนวนทั้งหมด 69 รายไปถึงก็เจอเนี่ยฮะเด็กแต่ละคนหน้าตาอิดโรยเลยนะฮะถูกหามเข้ารักษาตัวภายในห้องฉุกเฉินกันหลายคนเลยทีเดียวจากการสอบถามเด็กชายเอนามสมมุตินะฮะหนึ่งในเด็กนักเรียนที่ถูกหามส่งก็เล่าว่าตัวเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยได้รับประทานอาหารกลางวันไป ซึ่งก็เป็นเมนูลาบหมู แกงจืด แล้วก็แตงโมของเมื่อช่วงเมื่อวานที่ผ่านมา เด็กบอกว่าโดยเฉพาะลาบหมูเนี่ยมันเปรี้ยวผิดปกติ ปกติคือมันก็อาจจะเปรี้ยวๆอยู่แล้วนะฮะอาหารแบบของเด็กนักเรียนประถมก็คงไม่เผ็ดมาก
ครับ
แต่ว่าวันนี้มันรู้สึกว่าแหมมันเปรี้ยวเกินไปมันเข็ดเข็ดฟัน แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับ จนกระทั่งเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา มีอาการปวดท้อง เสร็จปุ๊บก็พอมาถึง เดินทางมาถึงโรงเรียนตอนช่วง6 โมงเช้าก็ปวดท้องอีกเหมือนกัน อ่อนเพลียแล้วก็ที่สำคัญคืออาเจียนออกมาด้วย จากนั้นพอครูเห็นไม่ได้เป็นแค่คนเดียว เป็นการ 60-70 คน รีบนำส่งโรงพยาบาลเลยฮะ ซึ่งทางคุณอรุณศรีลัคนาตระกูลรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการของโรงเรียนประชานิเวศเนี่ยก็บอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุจากคุณครูปุ๊บ ว่ามีเด็กที่ปวดท้องอย่างรุนแรงนะฮะก็รีบประสานสำนักงานเขตจตุจักร แล้วก็ขอรถพยาบาลนำส่งเด็กทั้งหมดเนี่ยมาโรงพยาบาลกลางเป็นการเร่งด่วนเลย ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยคุณครูก็บอกว่ายังไม่แน่ชัดนะฮะว่ามีสาเหตุมาจากลาบหมูจริงหรือเปล่า หรือว่ามีสาเหตุจากเรื่องของอื่น
ครับในขณะเดียวกันเรื่องนี้นายแพทย์ประเสริฐโอภาสเมธีกุลหัวหน้าห้องฉุกเฉินนะครับเป็นบุคคลที่รับเด็กนักเรียนทั้งหมดเข้าโรงพยาบาลขณะที่เกิดเหตุนะครับ
ครับ
บอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบก็มีนักเรียนที่เข้ารักษาตัวทั้งหมด เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มี2รายที่อาการอ่อนเพลียแล้วก็อาเจียนส่วนที่เหลือนี้ได้อนุญาตให้ทางคุณครูนะครับมารับแล้วก็ส่งกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็ไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ มีหนุ่มโรงงานครับติดการพนันปรากฏว่าไป
ครับ
เรียกว่าไปจี้
ชิงทรัพย์แม่ค้าขายส้มตำนะครับที่อยู่ริมทางซึ่งก็ได้ทองคำไปการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับตำรวจก็ได้รับแจ้งมาบอกว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.แหลมฉบังนะครับตำรวจชุดสืบสวนก็ไปตรวจสอบหลังจากนั้นวันนี้ก็มีการนำตัวนายสุพิษเปล่งขำซึ่งเป็นหนุ่มโรงงานชื่อดังแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ใช้มีดทำครัวจี้ชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำหนัก2สลึงจากคุณนุชนาถพิมพ์ทองนะครับแม่ค้าขายส้มตำไปเมื่อวันที่10กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงเย็นนะครับ
ชิงทรัพย์ ครับ ครับ
ขณะที่กำลังนอนเล่นอยู่บนเปลภายในร้านขายส้มตำซึ่งขณะนั้นคนร้ายลงมือก่อเหตุเสร็จแล้วก็ได้หลบหนีไปนะครับ
อืม
จากการสอบถามนะครับแล้วก็ จากการที่มีการรับแจ้งความทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.แหลมฉบังก็ได้ออกสืบหาเบาะแสของคนร้ายตามที่ผู้เสียหายได้ให้การไว้นะครับว่าคนร้ายได้ใช้รถจักรยานยนต์คันหนึ่งซึ่งสภาพนั้นก็เก่าพอสมควรนะครับหลังจากนั้นคนร้ายก็ได้ขับรถหนีไป จากการสอบถามแม่ค้ารายนี้บอกว่าคนร้ายนั้นมีลักษณะที่ อ้วนท้วมเตี้ยนะครับ
ครับ
จนทางชุดสืบสวนพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่บริเวณตลาด4มุมเมืองก่อนที่จะมีการวางกำลังดักซุ่มอยู่จนพบนายสุพิษเดินมาที่รถนะครับหลังจากนั้นก็ตรวจสอบพร้อมกับควบคุมตัวมาที่สภ.แหลมฉบังหลังจากนั้นก็ติดต่อคุณนุชนาถซึ่งเป็นผู้เสียหายมาดูตัวปรากฏว่าชี้ตัวแล้วก็เป็นคนนี้เลยครับเป็นตัวจริงที่มาก่อเหตุชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำของเขาไปนะครับ
ครับแต่เรื่องที่แปลกก็คือหนุ่มโรงงานคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเงินเดือนที่ได้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
ครับ
20,000 บาทต่อเดือนแต่ที่มาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์เนี่ยเป็นเพราะว่าติดพนันฟุตบอลครับติดพนันฟุตบอลออนไลน์จนบอกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยเงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยไม่มีเหลือใช้เลยนะฮะโน้ตบุ๊กของแฟนสาวเนี่ยก็เอาไปจำนำแล้วก็เอาไปเล่นพนันฟุตบอลจนหมดไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียวก็เลยเนี่ยนะฮะไปซื้อมีดเป็นมีดอิโต้มีดทำครัว15 บาท
ครับ
แล้วก็มาตะเวนดูว่าเอ๊ะแหมมีใครพอที่จะเป็นเหยื่อพอที่จะจี้ง่ายๆบ้างไหมจนกระทั่งเนี่ยฮะมาเจอร้านส้มตำตอนแรกเนี่ยเข้าไปทำทีเป็นซื้อส้มตำก่อน
แต่ไม่ซื้อ
แต่ไม่ซื้อสักพักหนึ่งไปใส่หมวก แล้วก็ใส่อะไรอำพรางใบหน้า
แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาก่อเหตุ
กลับมาอีกแล้วก็ ไปจี้ใช่ฮะซึ่งก็ไปเห็นเนี่ยฮะแม่ค้าตอนแรกใส่สร้อยทองไว้2 สลึงก็จี้เอามาพอจี้เอามาปุ๊บก็หลบหนีไปแล้วก็เอาสร้อยทองเนี่ยไปจำนำจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ถูกจับกุมพอจับกุมมาได้เนี่ยเจ้าสร้อยทอง2 สลึงเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ถาม ว่าเอาไปจำนำที่ไหนเสร็จปุ๊บก็ได้เงินมาเขาบอกว่าได้เงินมา 4,000 บาทไอ้ 4,000 บาทเนี่ยใช้หมดไปละ คือเพิ่งจี้มาเมื่อประมาณวัน2วันนี้เอง
ครับ
เอาไปแทงพนันบอลออนไลน์หมดไปอีกแล้ว
โอ้โห
นี่ขนาดเพิ่งจี้มาแมปนะฮะ
นี่ถ้าไม่โดนจับนี่ต้องไปก่อเหตุอีกแน่นอนนะครับฟันธงเลยนะ
ใช่ฮะ ก็คือแหม
ถูกจับไปก็ดีแล้วนะครับ
ครับ
จากเรื่องนี้พาไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อู่อะไหล่รถบรรทุกนะครับ
ครับ
ซึ่งมูลค่าความเสียหายนั้นก็ถือว่าเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับตำรวจสภ.สามควายเผือกจังหวัดนครปฐมนะครับก็ได้รับแจ้งมาว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อู่อะไหล่รถบรรทุกหลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่าที่เกิดเหตุนั้นเป็นอู่อะไหล่รถบรรทุกแล้วก็เครื่องมือหนักขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาเข้านครปฐมเจ้าหน้าที่ไปก็พบว่าไฟนั้นกำลังลุกไหม้อยู่ภายในอู่ซึ่งเป็นห้องผสมสีอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
แล้วก็โกดังเก็บอะไหล่รถบรรทุกหนักเครื่องมือหนักซึ่งมีทางเข้าเพียงทางเดียวเท่านั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดับเพลิงจนกระทั่งต้องนำรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงที่จะลุกลามไหม้ไปยังจุดต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในพื้นที่นั้นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปบอกว่ามีความยากพอสมควรที่จะเข้าไปสกัดกั้นเพลิงที่ลุกไหม้ได้เพราะว่าบริเวณนั้นเป็นทางแคบนะครับพร้อมกับ ระหว่างที่เกิดไฟไหม้ก็มีเสียงระเบิดเป็นระยะระยะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการฉีดน้ำสกัดกั้นไฟไม่ให้ลุกลามไปบริเวณใกล้เคียงกว่า1ชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงในวงจำกัดได้นะครับแต่ว่าระหว่างนั้นไฟนั้นก็เกิดการปะทุมาตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานในโรงงานดังกล่าวนั้นก็คือนายสุรินทร์อัดหาดิตวินะฮะซึ่งเป็นช่างทาสีของใน โรงงานแห่งนี้ก็บอกว่าห้องต้นเพลิงเนี่ยน่าจะเป็นห้องพ่นสีซึ่งมีสีและก็สารเคมีเนี่ยจำนวนมาก แต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะมั่นใจเลยว่าไม่มีใครอยู่ภายในห้องพ่นสีเลยก็เลยไม่รู้ว่าไฟเนี่ยเกิดลุกลามมาได้ยังไงพอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยคือไฟก็ลุกไหม้จนไม่สามารถดับได้ทันแล้วนะฮะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนนะฮะก็บอกว่าจากการสอบสวนแล้วเนี่ยห้องต้นเพลิงเนี่ยน่าจะมาจากห้องพ่นสีจริงๆแหละแต่เรื่องของสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะฮะโดยเฉพาะเขาบอกว่าในโรงงานตรงนี้เนี่ยในห้องพ่นสีเนี่ยมีพัดลมขนาดใหญ่ที่เอาไว้ใช้เป่าสีนะฮะอาจจะเป็นไปได้ว่าสีที่ถูกเป่าเนี่ยอาจจะกระเด็นมาอุดตรงมอเตอร์พัดลมนะฮะจนทำให้เกิดไฟฟ้าเนี่ยลัดวงจรเสร็จแล้วก็ไปติดสีแล้วก็สารเคมีที่อยู่บริเวณใกล้เคียงซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
จนมันเกิดลุกไหม้ใหญ่โตเข้าไปแต่ว่าทางผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะก็มีการรายงานว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบเลยว่าอู่ที่นี่เนี่ยเป็นของใครแปลกมากคือเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่พนักงานในอู่แห่งนี้เนี่ย เขาไม่ให้ความร่วมมือ
ครับ
ไม่บอกว่าเป็นใครเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์อะไร
แล้วก็ที่สำคัญไม่ให้ความร่วมมือที่จะให้ข้อมูลต่างๆ คล้ายๆเหมือนกับว่าปิดบังอะไรอยู่นะครับ
ครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับหากว่าตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ไปสอบถามก็ให้ข้อมูลก็น่าจะดีที่สุดนะครับอย่างน้อยตำรวจก็จะหาสาเหตุของการเกิดเชื้อเพลิงในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับสำหรับไฟไหม้ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝนแล้วไม่เข้าสู่สิช่วงฤดูฝนแล้วนะครับแต่ก็ยังเกิดไฟไหม้อยู่ต้องใช้ความระมัดระวังให้ดีนะครับเวลาอยู่บ้านอยู่
ใช่ฮะ
ตามสถานประกอบการต่างๆนะครับ
ครับก็วันนี้รายการสายตรวจระวังภัยฮะทิ้งท้ายด้วยคลิปเรียกว่าน่าดูน่าดูเป็นประจำทุกวันนะฮะวันนี้มีคลิปเด็กฝรั่งร้องเพลงไทยนะฮะจัดงานวันเกิดด้วยการปักเค้กทุเรียนแหมเป็นเด็กฝรั่งนะฮะแต่ว่าปักเค้กทุเรียนแปลกมาก
ครับ ครับ เค้กนี่คือเป็นเค้กทุเรียนเหรอครับ
เดี๋ยวผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> ลองไปติดตามชมพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยดีกว่าติดตามชมคลิปนี้เลยครับ
ครับ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดของผมชื่อโซฟีโซฟีไม่มีเค้กวันนี้จะมีทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนธรรมดา ทุเรียนกันยา สวัสดีวันเกิดโซฟี สวัสดีวันเกิดโซฟี สวัสดี วันเกิดสวัสดีวันเกิด โซฟีชอบทุเรียนไหมไม่ชอบไม่ชอบ อันนี้อร่อยอันนี้กันเหนียวไม่ชอบ ไม่ชอบ จะไม่กินเหรอ ไม่กิน ไม่กิน เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ชอบ มีกลิ่นหอมมาก อร่อยมาก อร่อยมากมาก
ยกนิ้วเลยนะครับบอกว่าอร่อยมากหน้าปากซอยที่บ้านมีอยู่ร้านหนึ่งขายทุเรียนเดี๋ยวจะกลับไปซื้อแล้วก็มาปักเทียนเวลาวันเกิดของคุณอังกูลต้องมา
โอ้โห ครับ
birthday แบบนี้นะครับ
น่าสนใจฮะน่าสนใจ
ทิ้งท้ายรายการขอย้ำช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับรายการของเรานะครับทาง Facebook นะครับสายตรวจประชาชนสามารถนำคลิปภาพที่สามารถถ่ายได้ลงไป
ครับ
แชร์ไปพูดคุยกันผ่านสายตรวจประชาชนได้นะครับทาง Facebook หรือว่าติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ก็
ครับ
023383636 ถึง 7 นะครับและทั้งหมดนี้คือสายตรวจ
ครับ
ระวังภัยสำหรับค่ำคืนนี้คุณอังกูลตะวันวงศ์และผมวัชราตาคำพร้อมกับทีมงานทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ